เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเริ่มฝันเห็นอะไรยังไงบ้าง
ฝันเห็นหน้านางเอกก่อนค่ะ เพราะว่าอย่างตัวเองอย่างที่บอกว่าเขียนหนังส่วนใหญ่จะเป็นหนังผู้หญิงแบบเป็นเฟมินิสต์อะอาจารย์
อืม ค่ะ
เพราะว่าตัวเองเป็นผู้หญิงใช่ไหมประสบการณ์จริงก็จะมองเห็นผู้หญิงคนนึงก่อนเลยที่เคยร่วมงานกันมาแล้วคือด้วยความที่เป็นหนังของนักศึกษาด้วยกันแล้วก็อยากได้บุคลากรของสาขามาช่วยงานนะคะ
อื ม ค่ะ
ก็เลยปิ้งแรกขึ้นมาเป็นน้องน้ำตาล พิจักขณา
อืมโอ้แสดงละครด้วยกันนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วคือ หนังเนี่ยเล่าถึงเรื่องของจังหวัดน่านแล้วตัวน้ำตาลเองก็เป็นคนจังหวัดแพร่
โอ้เข้ากันเลยใกล้กันเลยแพร่กันน่าน
เป็นจังหวัดเพื่อนบ้านกัน ต่อกันค่ะก็
ค่ะ
เห็นภาพเป็นน้ำตาลก่อนค่ะแล้ว
อืม
คราวนี้ด้วยความที่น้ำตาลเป็นผู้หญิงตัวสูง แล้วหน้าตาดีผิวพรรณดีก็เลยต้องหาผู้ชาย ที่มาสอดคล้องกับน้ำตาลได้เล่นและเคมีตรงกันก็ไม่ได้นึกถึงใครไกลเลยค่ะนึกถึงเพื่อนที่เคยร่วมงานด้วยกันเรียนอยู่ด้วยกันค่ะณเดชน์ค่ะ
อืม ที่เรียนอยู่ด้วยกัน ค่ะ โอ้
ณเดชน์คุกิมิยะค่ะก็ได้เขามาช่วยค่ะเหมือนกันก็
ค่ะ
คือไม่รู้สึกว่าจะเกิด ปัญหาเรื่องของเคมีเลยเพราะว่า
อืม
ทุกคือบทอะพอเราเห็นตัวละครแล้วเราก็ต้องมีการมาทำเป็น screenplay เพื่อดู dialogue อีกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะในตอนที่ทำเป็น
อืม
dialogue อะค่ะก็รู้สึกว่ามันจะ smooth แล้วก็จะเป็นไปตามที่คาดหวังไว้
ค่ะงั้น
สำหรับเรื่องหนังเรื่องโปสการ์ดนะครับผมก็รับบทเป็นนาทีนะฮะซึ่งได้ เจอเหนือได้คุยโปสการ์ดกับเหนือ เขารู้สึกหลงรักผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาในระดับหนึ่งถึงแม้ว่าไม่เคยเจอหน้ากันชัดเจน นักแสดงเองด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็ ให้ความสำคัญกับหลายๆฝ่าย ไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เด่นชัดกับสายป่านเพราะว่าผมว่ามันเป็น พูดถึงเหนือนี่ แล้วก็น้ำตาลเนี่ยเป็นคนจังหวัดแพร่ นะฮะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยน้ำตาลเป็นคนจังหวัดแพร่ แล้วก็พูดเหนือได้นะแล้วเวลาเขาพูดเหนือเนี่ยพูดน่ารักมากๆนะฮะแล้วเวลาผมได้ยินเขาคุยกับแม่เขาหน้าอะไรเงี้ย น้ำตาลเป็นคนที่น่ารักนะแล้วก็ ถ่ายกันด้วยความสนุกสนาน ตอนแรกสายป่านก็กังวลเรื่องแบบว่า เคมีจะเข้ากันไหมแต่ว่าสายป่านก็บอกว่าโอเคสุดท้ายก็ถือว่า สนุกแล้วก็ไปด้วยกันได้ดีมากๆเพราะว่า ถึงแม้ว่า character จะต่างกันแต่ว่ามันก็เหมาะกับสถานที่ต่างๆซึ่งเกิดขึ้น ในตัวของตัวละครอะไรเงี้ยแล้วก็ เหนือก็เสียพ่อไปนะแล้วก็อยู่กับแม่ นะครับแล้วก็ เหนือก็รักในการเขียนโปสการ์ดแล้วก็เหนือนี่เป็นคนที่ส่งโปสการ์ดมาหานาทีแล้วก็ส่งกลับไปกลับมากันอะไรเงี้ย ก็เหนือเป็น character ที่น่ารักนะแล้วก็น้ำตาลก็ทำงานด้วยกันแล้วมีความสุข แล้วก็เก่งครับมีความสามารถ
ภาพยนตร์เรื่อง Postcard
ค่ะ
เราได้เป็นนักแสดงนำเป็นนางเอก
ก็
รู้จักกัน
ละครเรื่องแรกของตาลแสดงกับสายป่านค่ะแล้วก็
อืม
มัจจุราชสีน้ำผึ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมัจจุราชสีน้ำผึ้งทำให้มีโอกาสได้แบบรู้จักกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ค่อนข้างที่จะคลิกกันในเรื่องของนิสัยหรือว่าส่วนของนักแสดงเนี่ยสายป่านเขาเป็นนักแสดงค่อนข้างจะมืออาชีพอยู่แล้วดังนั้นการที่เรามาคุยกันเส้นเรื่องอารมณ์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้เราจูนกันง่ายเวลาเขามาบรีฟเราเนี่ยทำให้เราเข้าใจง่ายว่าผู้กำกับคนนี้เขาต้องการอะไร
อืม อ่าฮะ ครับ อืม อืม อืม
เพราะว่าเขาแบบมาบิวอารมณ์ตาลเองเลยทุกอย่าง
อ่าฮะ
เพราะว่าชีวิตนางเอกเนี่ยความจริงแล้วก็ค่อนข้างจะมีในโหมดของดราม่าด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วเรื่องราวของตัวนางเอก character เป็นยังไงครับ
character นางเอกก็ความจริงแล้วเขามีปมหลังในเรื่องของคุณพ่อนะคะก่อนที่จะมาเจอพระเอกเพราะว่าคุณพ่อเขาเสียชีวิต
ครับ
แต่คุณพ่อเขาเนี่ยเป็นคนที่รักการถ่ายภาพ เรื่องก็จะเล่าเรื่องผ่านการถ่ายโปสการ์ดถ่ายภาพแล้วก็ส่งแลกกับพระเอก
อืม ครับ
พระเอกคือตัวนาทีเนี่ยเขาจะอยู่ที่กระบี่นะ
ครับ
ค่ะ
คะเขาก็
นาทีอยู่กระบี่
ใช่นางเอกที่น่านค่ะ
ส่วนเรานางเอกอยู่น่านโหกระบี่กับน่านเหนือกับใต้
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่คือความต่างที่ทำให้คนสองคนเนี่ยนะคะมาพบกันโดยมีสื่อสำคัญคือโปสการ์ด
นี่คือความต่าง
ใช่ค่ะ
อันว่าด้วยภาพถ่ายที่ถ่ายส่งไปให้กันและกัน
อืม
ก็พอคุณพ่อเราเสียชีวิตเนี่ยเราก็ตัดสินใจกับคุณแม่นะคะว่าจะขายกล้อง
ครับ ครับ
พอพระเอกเนี่ยได้กล้องไปเขาก็ถ่ายรูปพอเราเห็นว่าพระเอกเขาถ่ายรูปอะไรเงี้ยเราก็อยากจะส่งภาพที่คุณพ่อเราเคยถ่ายเราหรือว่าถ่ายสถานที่ต่างๆในจังหวัดน่านเนี่ยไปแลกเปลี่ยนกันเราก็ส่งไปพร้อมกับบรรยายว่าเรามีความรู้สึกยังไงกับสถานที่นี้ตรงนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นการ
ครับ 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 อืม ครับ
ในเชิงการท่องเที่ยวของจังหวัดน่านด้วย
ค่ะ
อ๋อ
รวมถึงผ้าซิ่นที่เราใส่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าที่บ้านของนางเอกก็ทอผ้า
ครับ อืม
ใช่
ก็เป็นเหมือนการสนับสนุนการท่องเที่ยวของจังหวัดน่านด้วย
ใช่ค่ะแล้วว่า
สื่อให้เห็นถึงศิลปวัฒนธรรมว่าเขาทอผ้าเขามีลายผ้าของเขาโดยเฉพาะด้วย
ใช่
ครับผม
ค่ะ
ใช่ผ้าที่ตาลใส่ในเรื่องก็จะแบบ70 ปี100 ปีอย่างเงี้ยค่ะที่ตาลใส่กับคุณแม่
คันไหม
น้ำตาลมาเล่นกับแบลลี่เป็นเรื่องแรกด้วยมาแสดงภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้แสดงร่วมกับแบลลี่เนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้ยต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นถึงแม้ว่าจะเป็นนักแสดงในสังกัดช่องสามเหมือนกันแต่ว่าเราไม่เคยเจอกันเลย
ครับ อืม
เพิ่งมาเคยเจอกันเพราะว่าเรียนที่ภาพยนตร์ที่มอรังสิตด้วยกันแล้วก็มีโอกาสได้มาแสดงหนังเรื่องนี้ของสายป่านอะไรเงี้ยค่ะ
อืมฮึ ครับ
ก็แบรี่เขามีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้วในเรื่องของการแสดงอะไรเงี้ยค่ะทำให้เวลาเรามาสื่ออารมณ์เพราะว่าฉากแรกที่เราต้องเจอก็เป็นฉากที่ต้องจบเลย
อืมคือ
คิวก็เรียกคิวแรกของการถ่ายทำ
<laughs> คิวแรกเลย
คิวแรกคือเอาซีนจบขึ้นมาถ่ายก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ
ใช
นี่เป็นความยากอย่างหนึ่งของการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับอาจารย์
่ ใช่เพราะเราไม่มี background
คือผู้แสดงต้องบิ้วอารมณ์อ่ะแล้วต้องรู้ที่มาที่ไปก่อนด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วซีนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ซีนนั้นก็ผ่านไปด้วยหลายอารมณ์ เพราะว่านางเอกเนี่ยเขาถ่ายภาพปู่ม่านย่าม่านคือภาพกระซิบรัก ซึ่งเป็นภาพที่ดังมากๆในจังหวัดน่าน
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วภาพนี้เป็นภาพที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้พระเอกตัดสินใจมาหานางเอกที่นี่
อืม อ
อะไรเงี้ยืค่ะ
ม
แล้วเราก็มาเจอกันตรงนั้น แล้วพระเอกก็มาสารภาพว่าชอบเราอะไรเงี้ยค่ะ มันมีหลายอารมณ์มาก
อืม
อารมณ์คิดถึงพ่อ อารมณ์อึ้งที่ไม่คิดว่าพระเอกจะมาหาเราจริงๆ
อ่าฮะ
ค่ะ
อืมและหนังเรื่องนี้มีความโดดเด่นยังไงครับกับภาพยนตร์เรื่อง Postcard อย่างที่เราได้ไปเราไปแสดงมาเรารู้สึกยังไงกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ตาลว่าการสมัยเนี้ยการเขียนโปสการ์ดการเขียนจดหมายอะไรแบบนี้มันเป็นอะไรที่เราไม่ได้พบเห็น
ครับ
ในตอนนี้แล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเล่นไลน์พูดคุยกันอะไรเงี้ยค่ะมันไม่ใช่ความโรแมนติกในสมัยก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่การหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเล่าเรื่องผ่านโปสการ์ดผ่านรูปถ่าย
ครับ อืม ครับ
ซึ่งเราเองก็ไม่รู้เลยว่าผู้ชายคนนี้จะดีเหมือนคุณพ่อเราที่เราอยากได้อยากมีความรักกับผู้ชายแบบพ่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วผู้ชายก็แค่ส่งรอยยิ้มมาให้เรา
อืม ครับ
ใช่
เพราะว่า
อืม
เพราะว่าอะไรต้องดู
เพราะอะไรต้องดู
ค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องโปสการ์ดนะคะ แน่นอนเลยนะคะผู้กำกับของเราสายป่านพิญญานะคะ ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นฝีมือในการแสดงของเขาไปแล้วนะคะ ลองมามองในเรื่องของมุมภาพในเรื่องของความคิดจินตนาการในการเป็นผู้กำกับดูนะคะ และแน่นอนเลยก็คือเสน่ห์กลิ่นอายของจังหวัดน่านนะคะ จังหวัดน่านถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวัดเล็กๆนะคะ แต่ว่าก็ขลังไปด้วยมนต์เสน่ห์หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผ้าหรือภาพกระซิบรักนะคะ
อืม
ที่เราจะสามารถเล่าเรื่องผ่านโปสการ์ดที่ส่งไปหาพระเอกในเรื่องนี้นะคะ และเรื่องนี้เนี่ยเราจะได้เห็นความรัก
อืม
ความโรแมนติกในรูปแบบของการเขียนการส่งโปสการ์ดหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อยากให้ติดตาม
อืมรับรองนะว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าเต็มอิ่มเลยสายป่านนี่เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการแสดงมานักต่อนักเลยภาพยนตร์นี่เขาเล่นมาเป็นแบบว่าหลายต่อหลายเรื่องแล้วก็นี้ได้กำกับครั้งนี้เนี่ยรับรองได้ว่าสนุกแน่นอนแล้ว
ใช่
ค่ะ
ก็ได้นักแสดงมืออาชีพสองคนด้วย
ก็เรียกว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่น่าติดตามเพราะว่ามันเป็นภาพยนตร์สั้นที่สายป่านกำกับเป็นเรื่องแรกด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นภาพยนตร์สั้นเรื่องแรกที่น้ำตาลกับแบลลี่นะคะ
ครับ มาเล่นด้วยกัน
แสดงร่วมกันด้วยเป็นพระเอกและนางเอก
ก็
คือป่านมีพื้นฐานมาค่อนข้างเยอะมากๆนะแล้วก็ด้วยความที่ว่าเขาเป็นนักแสดงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยป่านก็จะรู้ว่าอะไรประมาณไหนประมาณไหนบางทีอะไรที่น้อยเกินไปอะไรที่เยอะเกินไปเนี่ยป่านก็จะคอยบอก
ครับ ครับ
อันนี้ณเดชน์โอเคประมาณนี้นะแต่ขอเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมอะไรเงี้ยื
อ ม
คือด้วยความที่ประสบการณ์ป่านมีอยู่แล้วแล้วมันบวกกับการที่เป็นผู้กำกับอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ใช่ป่านก็ไม่ใช่ผู้กำกับหน้าใหม่นะ
ครับ
คืออาจจะมีประสบการณ์อยู่แล้วแล้วก็บวกกับครั้งนี้อีกยิ่งทำให้แบบว่ารู้สึกว่าเขาโฟลว์ไปกับสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วก็
อืม
เขาคงสนุกกับสิ่งที่เขาได้ทำอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็สนุกกับสิ่งที่เราได้ทำกับเขาด้วยอะไรเงี้ย
ถามแบร์ต้องปรับนะ แบร์ต้องเพิ่มหรือต้องลดเขามีอะไรตรงนั้นไหม
ไม่มีเลยค่ะ คือเขาเป็น
นักแสดงอีกคนละครับน้องน้ำตาลเป็นยังไงบ้างครับ
น้ำตาลเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าคะพี่
ไม่ครั้งก่อนเนี่ยได้เจอน้องน้ำตาลมาน้องน้ำตาลพูดถึงหนังเรื่องโปสการ์ด
อ๋อ น้ำตาลก็เป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งเลยค่ะ
อ่ะฮะ
ก็ถือว่าเขาก็มาช่วยงานเหมือนที่ณเดชน์มาช่วยงานน้ำตาลน่ารักค่ะ
อืม
คือว่าตอนแรกค่อนข้างห่วงเรื่องของเคมี แต่ว่าพอดูแล้วอย่างที่บอกว่าทั้งสองคนเป็นนักแสดงมืออาชีพ
อือฮึ
ดังนั้นปั่นก็เลยไม่ห่วงว่าเวลามาเข้าคู่กันแล้วมันจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งทั้งสองคนทำได้ดีมากค่ะในภาพ
โอเค
ภาพของคุณทำให้ฉันคิดถึงพ่อ ฉันเห็นคุณโพสต์ภาพคล้ายกับภาพของพ่อฉันใน Facebook ภาพริมทะเลตอนเย็นของคุณสวยจริงๆ ฉันถ่ายรูปไม่เก่ง เลยขออนุญาตเขียนแทนนะคะ แต่ฉันเขียนไปตั้งเยอะ คุณมีแค่รูปวาดปลาหมึก
ความจริงแล้วคือ
แม่คะ จะขายกล้องจริงๆเหรอคะแม่
แม่อยากให้คนที่เขารักจะได้ดูแลแล้วก็ใช้ประโยชน์จากมัน แม่ว่าพ่อเขาก็คงคิดเหมือนแม่อย่างนี้แหละ
กล้องนั่นน่ะ ข้าให้ยืมเฉยๆนะเว้ย เอาไว้ให้เองถ่ายเก่งซะก่อน แล้วค่อยมาสอนข้า ลองดู อืม
น้ำตาลกับสายป่านไปรับรางวัล
ใช่แล้วค่ะ เราต้องแสดงความยินดีนะคะกับสองสาวแสนสวย แล้วก็มากความสามารถของเรานะคะทั้งน้องน้ำตาลนะคะ แล้วก็น้องสายป่านค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาไปรับรางวัลในงาน China Asian Short Film Contest 2015 นะคะ เป็นงานประกวดผลงานหนังสั้นค่ะ มีผลงานส่งเข้าประกวดกว่า 137 เรื่องนะคะ จากหลายประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ออสเตรเลีย อินโดนีเซีย จีน แล้วก็อีกหลาย ๆ ประเทศเลยนะคะ งานนี้นะคะเขาจัดที่เมืองหนานหนิงมณฑลกวางสีนะคะ ประเทศจีน โดยที่มหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยแหละค่ะ ได้ส่งหนังเรื่องโปสการ์ดหนังโปรเจกต์จบของน้องสายป่านนะคะ เขียนบทเองกำกับเองส่งเข้าประกวดก็ได้รับรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะน้องสายป่านเนี่ย
เขาเก่งนะ
ค่ะ
แล้วนางเอกของเรื่องก็คือน้องน้ำตาลนี่แหละค่ะ รับบทนางเอกในเรื่องก็ได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมด้วยน่าดูจังเลยอะ
โอ้โห
นะคะ ทั้งคู่กลับมาถึงเมืองไทยแล้วนะคะ ก็นำภาพบรรยากาศในงานประกาศรางวัลเนี่ยมาฝากแล้วก็สัมภาษณ์กับเราด้วยนะคะ ถึงความรู้สึกค่ะ
จะขายกล้องจริงๆเหรอคะแม่ แม่อยากให้คนที่เขารัก จะได้ดูแลแล้วก็ใช้ประโยชน์จากมัน แม่ว่าพ่อเขาก็คง
ก่อนมาร่วมงานอยู่แล้วนะคะว่าแบบเฮ้ยจริงเหรอหนังเราที่แบบหนังนักศึกษาของเราที่เราตั้งใจทำกันแต่ว่าเวลาแล้วก็ production มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะมาไกลขนาดนี้ก็ดีใจมากๆดีใจแทนเพื่อนๆทีมงานทุกคนดีใจแทนนักแสดงทั้งน้ำตาลณเดชน์นะคะดีใจแทนอาจารย์
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกของตาลเลยนะคะ ที่ได้เล่นแล้วก็ได้รางวัลขนาดนี้ก็เป็นก้าวที่มาไกลมากๆ ต้องขอบคุณสายป่านมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาส
นั่นแหละฮะเอายินดีด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดี
ค่ะ
นี่ขนาดเป็นงานจบการศึกษา
ด้วย เก่งจังเลย
สุดยอดเลย
เอา
ต้องการที่จะเป็นตำนานร้างแต่ใจต้องการนั่งแค่เพียงได้รังเจ้าเนินนานเมื่อได้พบผ่านกับแม่นุครานจึงสารร่างกายใจพองพี่ตั้งเพื่อเพียงได้รังเจ้าเนินนาน แช่มช้อยโซภา โวหา ได้เจบเลย งดงามเหลือเกินใจเพลินเกินเอื้อนเอ่ยคนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามกูอายแต่กา หักนักหักลายมันไม่บโรยราเจ้าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดาบนดอย